ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ PTT Group Rayong Innovator Challenge สองพันยี่สิบห้า ครับผม
กลุ่มปตท.ในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติได้จัดตั้งโครงการนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมภายใต้หัวข้อ Ocean Mission นวัตกรรมเปลี่ยนทะเล โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการพัฒนาศักยภาพทางวิชาชีพของนักศึกษาอาชีวศึกษา
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Pitching Day นะครับ
ขอขอบคุณน้องๆเยาวชนทุกท่านนะครับที่ทุ่มเทแรงใจในการเข้าแข่งขันในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอให้โครงการ PTT Group Rayong Innovator Challenge สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นแรงบันดาลใจต่อไปครับ
และแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเราทุกคนรอคอยนะครับ การประกาศทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Rayong Innovator Challenge สองพันยี่สิบห้า และทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีม Auto One ครับผม
รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมโครงการดีๆ ที่กลุ่มปตทจังหวัดระยองจัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ให้นักเรียนนักศึกษาของเราได้แสดงศักยภาพและความสามารถที่มีค่ะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนที่ให้ความสนใจกับโครงการนี้ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ อย่างนี้กับพวกเราค่ะ